ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะแนนก็ขอมาทำหน้าที่นะคะเป็น ตัวสื่อสารนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะส่งมาถึงคุณนะคะ ในคลิปนี้นะคะเป็นคลิปของ Empath นะคะ หรือว่าเป็นคนที่เซนซิทีฟกับพลังงานของคนอื่นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเข้าใจความคิดของคนอื่น เนาะแล้วก็ได้ยินเสียงความคิดของคนอื่นนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปสำหรับคุณนะคะ โอเคค่ะ ดูได้ทุกเพศแล้วก็ดูได้ทุกวัยนะคะ บางครั้งบางทีนะคะ อาจจะใช้แทนเอ่อคำแทน คำแทนเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงไปนะคะ ก็เอ่อลองปรับดูนะคะ เราไม่ได้เจาะจงเนาะเพราะบางครั้งบางทีเนี่ยเราก็ ค่อนข้างที่จะลืมเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับ คลิปนี้ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าขอให้ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ เอ่อเป็นพลังงานโดยรวมเท่านั้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปได้เสมออยู่ที่ว่าคุณทำยังไงนะคะ คุณจะเลือกอะไรนะ เพราะว่าโชคชะตาของคุณมันอาจจะถูกกำหนดมาให้เจอแต่ผลของมันนะคะ มันอยู่ที่การกระทำของคุณว่าคุณเลือกที่จะทำอะไรนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพร้อมแล้วเราจะมาฟังกันเลยนะคะ ผ่านไพ่ Queen of Wands นะคะ แล้วก็ Two of Swords Reverse โอเคค่ะ ชาว Empath นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ต้องการที่จะบอกกับคุณนะคะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ มักสวยงามและดีงามเสมอ สิ่งต่างๆนะคะ ที่หล่อรวมในความเป็นคุณน่ะ คุณเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยนใจดีและความน่ารักอยู่ในตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่ใครเห็นคุณนะคะ ก็มักจะชอบมาเล่าเรื่องตัวเองให้คุณฟัง ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้รู้จักเขามาก่อนเลยนะคะ อันนั้นนะคะเป็น energy นะคะ หรือว่าพลังงานของจิตวิญญาณของคุณนะคะที่ มีแรงสั่นสะเทือนที่สูงกว่าคนปกติทั่วไปนะคะ เพราะคนที่มีแรงสั่นสะเทือนที่สูงกว่าคนปกติทั่วไปเนี่ย เป็นคนที่สามารถที่จะแบบ ด้านจิตวิญญาณนะคะ ค่อนข้างที่จะดีกว่าคนปกติ นะ รู้อย่างนี้แล้วนะคะ ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าบนโลกใบนี้นะคะ มีทุกคลื่นความถี่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราสูงกว่าหรือเราต่ำกว่าแล้วเราจะดีหรือไม่ดีนะคะ มันอยู่ที่ว่าการกระทำของคุณนะคะ คุณทำอะไร คุณเป็นยังไง แล้วมันส่งผลกับคนอื่นอย่างไรนะคะ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณเกิดมายังไงนะคะ พลังงานต้นตอของคุณน่ะ มันเป็นไปในทิศทางไหน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ไม่ว่าความถี่ไหนหรือเป็นดวงจิตที่มาจากที่ใดนะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่ามีความดีหรือมีความเลวที่แตกต่างกันเลยนะ มันไม่ได้มาจากต้นกำเนิดของจิตวิญญาณจริงๆเพราะว่าอยู่บนโลกแล้วอะค่ะ คนบางคนก็ลงมาเพื่อที่จะถูก ทำโทษหรือจำเป็นที่จะต้องชดใช้หรือจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ผ่านความเจ็บปวดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันไม่สามารถเป็นตัวการันตีได้นะคะต้นกำเนิดไม่สามารถการันตี อะไรได้เลยนะโอเคค่ะเออแล้วเรานะคะอยากจะบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันอาจจะทำให้คุณลังเลมันอาจจะทำให้คุณสับสนนะคะแต่ตอนนี้ช่วงเวลานี้อะค่ะสิ่งที่คุณทำนะคะเอ่อไม่ว่าจะทำเป็นงานเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเห็นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ยินในสิ่งที่คุณร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ยินนะคะในสิ่งที่คุณต้องการแต่ท่านอยากจะบอกคุณว่าขอให้คุณชัดเจนมากกว่านี้แล้วขอให้คุณเลือกที่จะอยู่ในพลังงานที่ ที่คุณสามารถรับสิ่งเหล่านี้ได้นะคะให้คุณน่ะเคลียร์พลังงานของผู้อื่นออกไปให้หมดแล้วเลือกที่จะเป็นตัวเองในรูปแบบที่ไม่มีความคิดร้ายไม่มีความคิดลบกับใคร นะคะหรือว่าไม่มีความคิดลบกับสิ่งต่างๆใดๆที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้คุณถึงจะได้รับสิ่งที่คุณต้องการนะคะตอนนี้เนี่ย ท่านให้แล้วนะคะท่านให้คุณแล้วนะหรือในอีกกรณีหนึ่งนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าสิ่งที่คุณทำมาโดยตลอดอะตอนนี้มันเห็นผลแล้วนะ คุณกำลังจะดังแล้วนะสิ่งที่คุณทำไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามในช่วงเวลานี้ไม่ว่าคุณจะเลือกทำอะไรนะมันจะเหมือนแบบเป็นช่วงเวลาทองของคุณอะทำให้มันดีที่สุดอย่าลังเลอย่าสงสัยทำไปเลยค่ะทำไปเลยอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นตัวคุณจริงๆหรืออะไรที่รู้สึกว่าแบบคุณเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้คุณไม่ต้องอายคุณไม่ต้องกลัวว่าคนรอบข้างคุณจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าคุณลงมือทำเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างจะ support คุณเองต่อให้คนรอบข้างคุณพ่อแม่คุณพี่น้องเพื่อนฝูงของคุณไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณทำคุณทำไปในระยะเวลาหนึ่งคุณมีกลุ่มคนที่สนับสนุนคนในสนับสนุนคุณจริงๆในระยะเวลาหนึ่งอะ พวกเขาอะจะมองคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเนมันเป็นเรื่องปกตินะคะที่เขาจะมองว่าคุณทำไม่ได้คุณเป็นไม่ได้เพราะว่าเขาอาจจะมองคุณเห็นคุณในรูปแบบที่แบบ ในรูปแบบที่มันใกล้เกินไปแล้วมันไม่ได้รู้จักกันดีพอค่ะแล้ว Empath เป็นกระจกสะท้อนเงาของคนในครอบครัวหรือเงาของคนในบ้านเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมันรู้สึกว่าแบบถ้าคุณรู้สึกว่าคุณดีไม่พอหรือทำไม่ได้อะนั่นหมายความว่ารอบตัวคุณ energy ของคนรอบตัวคุณอ่ะเป็นเช่นนั้นนะคะแต่ตัวคุณน่ะเก่งมากๆและสามารถทำได้ทุกอย่างที่เป็นตัวคุณและเป็นสิ่งที่คุณต้องการที่จะทำจริงๆด้วยจิตวิญญาณของคุณนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรที่มันไม่ใช่ปล่อยผ่านค่ะอะไรที่รู้สึกว่ามันมันแบบ มันไม่ไหวแล้วคนคนหนึ่งที่แบบเราพยายามรักษาที่สุดแล้วเราพยายามที่สุดแล้วว่าแบบ เราจะไม่ทำร้ายเขาแต่เราก็การกระทำของเราก็ยังไปทำให้เขารู้สึกแย่อยู่ดีมันจะมีคนแบบนี้ค่ะคือไม่ว่าเราจะเป็นยังไงอะ เขาก็ยังจะโทษเราอยู่ดีถ้าเกิดชีวิตเขาไม่ดีอะ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะมันไม่ได้ผิดที่คุณหรอกบางครั้งบางทีมันผิดที่ตัวเขานะคะอันเนี้ยเราไม่ได้โยนนะอันนี้คือมันเป็นแบบนี้บางคนมันมีแบบนี้จริงๆนะคะเราไม่ได้บอกว่าคนที่เข้ามาฟังดีเลิศเลออะไรมากมายขนาดนั้นนะคะหรือเราก็ไม่ได้บอกว่าคนที่เข้ามาฟังแย่หรือว่าคนที่แบบ เออ ดิวกับคุณไม่ดีอันนั้นไม่ใช่นะคะเราแค่หมายความว่าสิ่งเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่เราพูดไปอ่ะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้ในช่วงเวลานี้นะคะไม่ได้บอกว่ามันเป็น positive หรือ negative ไม่ได้บอกว่ามันดีหรือไม่ดีแย่หรือชั่วหรือไม่อะไรประมาณนี้นะคะไม่ได้เป็นตัวตัดสินใดๆแค่บอกว่านี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตามจริงนะคะแล้วก็ไม่ได้เข้าข้างใครนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะคุณเป็น Empath พลังงานของคุณไว แล้วคุณจะเหนื่อยง่ายในความเหนื่อยง่ายของคุณนะคะเวลาที่คุณเหนื่อยนะคะหลับไปเลยค่ะหลับไปเลยแล้วก็ตื่นมาอีกทีคือ ค่อยค่อยคิดค่อยตัดสินใจเรื่องที่มีปัญหาหรือว่าวันไหนที่คุณรู้สึกว่ามันแย่ปัญหามันเยอะแล้วจำเป็นที่จะต้องแบบแก้ไขให้ไวที่สุดแล้วแบบคุณถูกบีบบังคับ ให้ตัดสินใจในช่วงเวลานั้นนะคะถ้าคุณรู้สึกว่าแบบมันมันถูกบีบมันถูกบังคับอะให้คุณลองเทคเวลาสักแบบขอเวลาเขาสักครึ่งชั่วโมงอะ ไปนั่งสมาธิค่ะ ใช่ คุณเป็น Empath อะคุณจะต้องไปเคลียร์ตัวเองตลอดเวลา แล้วเวลามีเรื่องอะไรกดดันอย่างเงี้ยค่ะ อย่าตัดสินใจอะไรในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกกดดัน หรือคุณรู้สึกว่าจำเป็นที่จะต้องทำให้ไวที่สุดนะคะ แต่ให้ตัดสิน ในช่วงเวลาที่คุณเบาสบายที่สุด ถึงแม้ว่าในช่วงเวลานั้นน่ะ เออคนอื่นจะมองว่ามันเร่ง มันรีบจริงๆ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าเออ อันเนี้ยมันเร่งมันรีบจริงๆ ทั้งๆที่ทุกสิ่งทุกอย่างมีเวลาเป็นของของมันนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างถ้าคุณเชื่อว่าเออคุณเป็นคนที่สามารถที่จะแก้ไขได้จัดการได้ เพราะฉะนั้นแล้วอะเวลาของคุณคุณสามารถ take take เวลาของคุณอะ take your time อะเออใช้เวลาของตัวเองอะในแบบที่แบบเออเดี๋ยวรอหัวว่างแล้วค่อยมาตัดสินใจก็แล้วกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันแบบมันต้องรีบจริงๆนะคะ ก็ให้คุณ take เวลาสักประมาณห้า ห้านาทีถึงสิบนาทีนะคะ เพื่อที่จะเคลียร์พลังงานแรงกดดันออกทั้งหมด นะคะ แล้วก็เรียกตัวเองกลับมา เมื่อคุณเรียกตัวเองกลับมาแล้วนะคะ ค่อยตัดสินใจอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าในช่วงเวลาที่คุณทำทำตามแรงกดดันของคนอื่นนะตัวคุณนะคะจะแบบ ไม่สามารถที่จะ ใช้ประสิทธิภาพของตัวเองได้อย่างเต็มที่ แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณเป็นตัวคุณอยู่ในพลังงานของคุณที่เป็นแกรเอ่อพลังงาน ที่สูง กว่าคนปกติทั่วไปอะ มันจะสามารถมองเห็นภาพที่กว้างในมุมที่กว้างและเห็นความชัดเจนหรือเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างได้มากกว่าที่ คุณจะมานั่งโมโหนั่งหงุดหงิดแล้วก็แบบเฮ้ยต้องทำอันนี้ต้องรีบนะเฮ้ยอันนี้เงินอยู่ตรงหน้าแล้วตัดสินใจเลย เป๊ะนะคะ คุณจะเป็นเหยื่อการตลาดหรือว่าคุณจะเป็นเหยื่อของคนที่นิ่งกว่าเสมอค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้คือความลับและเทคนิคของนักการตลาดที่เขาใช้กันนะคะ คือเล่นกับอารมณ์และความรู้สึก เพราะฉะนั้นแล้วอะถ้าคุณไม่อยากตกอยู่ในช่วงห้วงของเวลาที่แบบ เป็นเหยื่อการตลาดอะ ใช่เป็นเหยื่อการตลาดหรือตกอยู่ในที่นั่งที่แบบจะต้องแบบทำตามเขาอะค่ะ take your time ค่ะ ใช่ ใช้เวลาของตัวเองให้มีความสุขที่สุดนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะบอกแล้วก็ต้องการที่จะเตือนคุณนะ ถ้าคุณนะคะต้องการที่จะพูดระบายหรือว่าพูดคุยอะไรกันก็สามารถที่จะคอมเมนต์ข้างล่างนะคะ หรือว่า ทักไลน์เข้ามาได้นะ แต่ว่าไม่มีการรับดูดวงส่วนตัวนะคะ ไม่รับนะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกไลค์คอมเมนต์แล้วก็ทุกๆ Subscribe นะคะ ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย